สองก็คือเอามาให้ดู
ทีละตัว ทีละตัว
เดี๋ยวมามาเล่น
มาเล่นทีหลังเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวมาเล่นเปียโนให้ดี
มาเมื่อไหร่
เฮ้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับบายบายนะครับ
ไปมาคนละรอบเลยเหรอ
ครับ
ทำไมกูเล่นเพี้ยนวะ
ตั้งเสียงให้ตรงนะ
เออมึง
มีไหมมีเครื่องไหมไม่มี
โอ้ ไอ้นักดนตรีกากา
รู้จักอะไรต้องติดอะไรให้วะ
ไม่ใช่ perfect pitch อะ perfectionist หันตู้ตู้มาเนี่ยหันตู้มาเนี่ย
หันอ้อม
หันตู้มาเนี่ย
อาจจะดูลุงลังแต่เราก็ชอบ ที่มันลุงลัง
มีถ่าย MV ด้วยไหม
เอ้ยถ่ายถ่าย
ไทยครับไทยครับตอนนี้ไทยอยู่
ตามติดชีวิตเด็กเอ็น
มันรู้มันก็รู้
รู้มันชอบไง มันรู้มันก็มันเล่นอ่ะ ตัดได้
อัดเป็นทีละท่อนๆป่ะครับ กูคิดว่าให้เล่นยาวเลยกูไม่รู้ ยาวไปเลยเหรอ
แต่ไม่ใช่เมื่อกี้มันแป๊กมันแก้เขิน
อย่ากดดันครับอย่ากดดัน
อย่ากดดัน
ยาวไปเลยก็เดี๋ยวขอนึกก่อน แล้วก็
มันมันแก้เขินแก้เขิน
เฮ้ยไม่ใช่จริงๆจริงๆมันไม่ใช่เว้ย เก็บไว้ในความทรง
แล้วมันมีเมทานอลมากดดันด้วย
แล้วมันมีท่อนยงท่อนหยุดอีก และ
อะไรนะที่พี่แจ๊คบอกตอนแรกใครเคาะอะไรนะ หน้าหน้าออกเคาะเลยนะ เรียกว่าอะไรนะ ที่แบบ เป็นกลองอ่ะ อืม เอาเจ้ากองเหรอ ฮะ อืม เป็นไง ได้งี้เขาได้เขาได้เคยเล่นอยู่ ได้
จังหวะแบบไหน
แพง แพงเหรอ อ่า
ให้กูใช้เลย
อุ้ยอุ้ยยืนร้อง
เพื่อความผูกพัน เพื่อกันและกัน เพื่อใจดวงนี้จะมีแต่เธอตลอดไป ฟ้าที่ทำให้เรามาพบกัน สิ่งเหล่านั้นแม้ว่ามันจะผ่านพ้นไป ผ่านวันคืนก็ยังคงอยู่ในหัวใจจะมีเธอเก็บไว้ เก็บไว้ในความทรงจำ
แล้วก็ไอ้ตรงตลอดไปเนี่ย
เพลงนี้
เขารู้ยังวะ
ให้เพื่อน
ยาวไป
ไม่ใช่ยาวไปคืออยากให้แบบมีเสียงคอรัสขึ้นมาตลอดไป แล้วไอ้นี้ก็ขอบคุณฟ้าเข้าใจไหม
มีอยู่ท่อนหนึง
มันน่าเป็นคอรัสนั่นเอง
ราคาเสียงไม่ถึง
มันได้คอรัสแต่เป็นรัดคอ
เสียงมันขาดไปอ่ะแล้วเสียงมันดังเกินไปอ่ะ มัน
มีอยู่ท่อนหนึ่งอ่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไง
ไหนเปิด เฮ้ยตกลงภูหรือฮา ลองลองลองซ้อมซ้อม เอางี้เอางี้
เฮ้ยมันก็มีคอร์ดเพลงอยู่ไหมไม่เอาคอร์ดเพลงมา
ฮะ แล้วรู้ใช่ป่ะว่าตรงนี้ยังไงยังไง เออ พร้อมยังพร้อมแล้วเอาเลย
กีตาร์พอ พร้อมแล้วเลย
ไม่เห็นหรอก
เอายัง
ไม่มีปีกเลยอะ <coughs> ไม่บอกไอ้เหี้ยไม่ได้เอาปีกออกมา
เฮ้ยมึงเอาเนื้อร้องมาดิการ
ไม่ร้องแล้วเขาจะดูอะไร
เอามันมีสองอันไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครทำอ่ะ
แต่ว่า เขา <laughs> มันจะมีใครทำอีกอะ
โอ้โห
แต่ว่าตอน
โอ้ย
หยิบหยิบออกมาโชว์เลยดีกว่าไหมหยิบออกมาโชว์เลยไหม
อย่าอย่า
โอเคครับ
กด
โอ้โห
สัญญาได้ไหม ว่าจะอยู่ ด้วยกัน สัญญาได้ไหม ว่าจะอยู่เคียงข้างกัน เพื่อความผูกพัน เพื่อกันและกัน เพื่อใจดวงนี้จะมีแต่เธอตลอดไป ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เรามาพบกัน สิ่งเหล่านั้นแม้ว่ามันจะผ่านพ้นไป หากวันคืนก็ยังคงอยู่ในหัวใจ จะมีเธอเก็บไว้